สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประพันธ์ตรีเกียรติบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีนะคะ จากคำถามที่อาจารย์บอกว่าให้เล่าเรื่องความประทับใจ อะไรในรั้วมศว ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดนะคะในการ ได้มาศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่มศวนะคะ ก็คือคณะครูอาจารย์ทุกท่านค่ะ ที่ได้ให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ตัวเองนะคะ ประทับใจ ในความเป็นมศว โดยที่ผ่านการ เข้ามาเรียนรู้เองนะคะ มันก็ทำให้เรา คิดว่า มันจะยากหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งพอได้เรียน จนมาถึงวันนี้นะคะ ก็ถือว่า1เทอมแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ามาศึกษาในมศว อยากให้เปิดใจค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็ถือว่า อาจารย์ทุกท่านให้ความใส่ใจ นิสิตนักศึกษาทุกๆคนนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะให้เราพูดคุยติดต่อประสานงานได้ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดในบรรยากาศของการเป็นนิสิตที่มศวนะคะ ก็คือพี่ๆน้องๆ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนิสิตมศวด้วยกันนะคะ ก็จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้แต่เพื่อนๆในคลาสเรียนนะคะ อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศของการเรียนที่นี่นะคะ ไม่มีการ แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ไม่มีการแบ่งแยก ภาษาถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะพูดคุยบอกเล่า ความเป็นตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ปรับความเข้าใจได้ เพราะทุกคนมาจากต่างที่ต่างสถานที่วัฒนธรรมองค์กรก็แตกต่างกัน แต่พอมาอยู่ร่วมกันก็ต้องบอกว่าอาจารย์เป็นศูนย์รวมของพวกเรา นะคะ ที่ทำให้ พวกเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกันได้มากขึ้น นะคะ แล้วยิ่งมาเห็นความหมายนะคะ ที่อาจารย์ได้ให้ไว้ ในสัญลักษณ์ของมศวของเราอีกนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกแบบว่า ประทับใจในความ อัจฉริยะ ของ ผู้ก่อตั้งนะคะ ว่า มีความหมายยังไงนะคะ จากที่เราไม่เคยรู้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนแบบ เส้นเขาเรียกว่า เส้น เป็นเส้นสมการ ทางคณิตศาสตร์นะคะที่เราจะเห็นได้ว่าเป็น y เท่ากับ e ยกกำลัง x นะคะซึ่งหมายถึงการเพิ่มหรืองอกงาม ความงอกงามนะคะ ตรงกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยก็คือการศึกษาคือความเจริญงอกงามนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจก็คือจะเป็น ภูมิเขาเรียกสถานที่เรียนนะคะก็ปรับภูมิทัศน์แบบสวยงามลงตัว นะคะเข้าไปทีไรก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านอบอุ่นนะคะ ทำให้ ไม่เป็นการ เคร่งเครียดซีเรียสนะคะ แล้วก็ ชอบชื่อ นะคะ นอกจากประทับใจเรื่องของ ท่านคณะอาจารย์นะคะรุ่นพี่นะคะแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ คงจะเป็นเรื่องของชื่อของมหาลัยด้วยนะคะที่มหาลัย ก็คือคำว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะซึ่งแปลว่ามหาวิทยาลัยที่เจริญด้วยศรีสง่า แก่มหานครนะคะอยู่ใจกลางเมืองนะคะมันก็เหมือนกับเราได้มาอยู่รวมกันเป็นจุดศูนย์รวม ของมหานครนะคะ ทำให้รู้สึกตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะ ออกไปเผยแพร่ ชื่อเสียงแล้วก็สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศของเราต่อไปค่ะ แล้วก็ที่ประทับใจ อย่างหนึ่งนะคะก็คือความเป็นกันเองนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์นะคะแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ภายในมหาลัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ